โชเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมโรมาได้ออกมายกความดีความชอบให้บรรดาลูกทีม หลังจากที่ทัพหมาป่าแห่งกรุงโรมสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกได้สำเร็จ โดยการบุกไปเสมอไบเออร์เลเวอร์คูเซน0-0 ในเกมรอบรองชนะเลิศ ในนัดที่ 2 เมื่อวันพฤหัสที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยเกมดังกล่าวแม้ว่าเลเวอร์คูเซนจะเป็นฝ่ายครองบอลบุกอยู่ฝ่ายเดียว แต่ก็ไม่สามารถเจาะแนวรับของโรมาได้ จนจบเกมทั้งสองทีมเสมอกันไป 0-0 ทำให้โรม่าผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ด้วยสกอร์รวม 2 นัด 1-0 ไปเจอกับเซบียาจากสเปนที่สนามปุนกัสอารีนากรุงบูดาเปสต์ประเทศฮังการีในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ ทางด้านมูรินโญ่กล่าวว่า นี่คือทีมที่เหลือเชื่อมากๆ ผมไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้มากกว่านี้อีกแล้ว ลูกทีมของผมสมควรได้รับบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษแบบนี้ วันนี้ถือเป็นวันแห่งความสุขที่เราสามารถเข้าถึงรอบชิงบอลยุโรปได้อีกครั้งสำหรับมูรินโญ่ได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการพาโรมาผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลถ้วยยุโรปเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน หลังจากฤดูกาลที่แล้วพวกเขาผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกและสามารถคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ